นี่ก็มาพบกับพราอีกแล้วสองนอกสาวลาวเซโนมือนนี้สาวนกสิพาทุกคนไปเอาเงินที่ที่แบบเอฟซีหรือว่าเอฟซีฝั่งไทยเนาะเพื่อนฝากมาให้เฮาคือเพื่อนเห็นเฮาขายทาโกะยากินะแบบเฮาโพสขายในเฟซในยูทูบอย่างไรเพิ่นแหละเพื่อนเห็นเนาะเพื่อนแหละซอยอุ้นหุ่นเฮาซึ่งเพื่อน โวยอุดหนุนเฮ้าอยู่ห้าพันบาทและเพื่อนบอกว่าให้เฮ้าเอาเอางินจำนวนนั้นเอาซื้ออุหนุนขนม,ขนมทาโกะยากิสาโนะันและชื่อเพื่อนให้เท้าค่ะเห็ดขนมเป็แจกให้คนเท่าคนแก่แล้วกันคนยากยาก,ยากไร้แล้เพื่อนว่าและเมื่อนี้กะถือว่าอากาศบ้านเทาค่ะหนาวเย็นแห้งซึ่งอุณหภูมิลงประมาณ12ององศาเซลเซียสนี่แหละ ก็ถือว่าหนาวแห้งนะพี่น้องและเข้ากับไปเอาเงินกันเลยซึ่งตอนนี้ก็เวลาประมาณห้าโมงป่ายแหละที่พวนี้ก็คือแบบเพิ่นติดตามเข้ามาตั้งแต่ที่เขาเริ่มเฮ็ดซองใหม่เลยแบบเข้าลงคลิปอยียงเพิ่นกระเซียนม,มนมาเม่นมากดไลค์กดอยียงให้เข้าตลอดแล้วก็มีเอฟซีเรคล้นคือกันที่แบบเพิ่นก็บแบบมาเม่นมาน เวลาเขาลงคลิปนะเพิ่นกะซิคอยมาเมนให้เข้าอะไกัมากดไลค์กดอีหยังให้เข้าตลอดทุกคลิปคือจนมาฮอดปัจจุบันนี้เนาะธนุกำลมีพูดติดตามประมาณ2400กว่าคนแล้วแต่หกชั่วโมงยังกว่าผ่านนะแต่เพิ่นกะยังคอยติดตามยังคอมเมนต์ยังให้กำลังใจใเข้าตลอดและมีอย่างบางเชื่อเข้ากับจมว่าเข้าท่ออีหย่างครับเพิ่นกะสิคอยบอกสิคอยเมนบอกเขาวาเออเพื่อนนะ สิรสีมเมียนคนเบิ้งคลิปกาสีมีเพิ่นะนะคะแบบคอยเบิ้งให้ตลอดแล้วก็คอยอ่นอยู่ข้างๆด้วยเป็นกำลังใจให้ค่ะนะเส่ร์ฟข้ากับบุฟเว่าเพิ่นเซียนใส่บุญขนาดนี้เนาะคือเพิ่นกาช่อยอุดหนุนเฮาซื้อฮาโกส้สอยแถมยังอันให้เฮากินแล้วกะแบ่งปันคือให้คนทุกยาก้วกะผู้ท้าผู้แก่แถวบ้านเฮาพร้อมเส่ร์ฟข้ากับเขาขอ,ขอบใจเพิ่น,นหลายๆเฮาสิบอกควร ใจบุญเนาะถ่ายคลิปเดอ้อว่าสื่อต่างๆเดี๋ยวเขาไปเอาเงินกันเลยบ๊ายบาย นี่เท้ากามาหอดอันเพื่อนบอลที่เท้าไปเอาเองินแล้วเนาะเดี๋ยวมาเบิ่งกันเลยว่ะสิเป็นยังไงตามมาเพื่อนกันลงแรงมากเลยมืดอยู่น้ำมาเลยอืเพื่อนคนหล <c oughs> ัง <c oughs> ใหญ่เฮงทุกคนจะยิ่งเยอะเพื่อนกำนี้ข้ากามาหอดแล้วเนาะ บอนจกินจะโวยมาทังไหนเอาจกินนะปอนค้อแน่เข้ารางเล้วนี่แบหลายบ้ายแต่แม่ยังหมดแล้วแม่หนูจ้อกินอู่กินตอนนึงก็จะอมากิกิน้ก็กินกได้บ้างกินได้ อ้าวรอบอันนี <you> Dude, ้ <mon caring> อ i i. ือเ oh, <s aro no> um. ่าวคะอันนี้คือคาทับเนี่เนะเป็นอร่อยหนึ่งคาลอยหนึ่งจะเป็นเงินเล่ากับ้าสิพันกิบ

ตอนนี้เฮากัได้เงินได้อย่าง้วเนาะเฮากัสิกลับเพราะว่าตอนนี้มันก็มืดเลย่ะนะเดี๋ยวเฮากลับกันเลยบ๊ายบายไปเลยตอนนี้เฮากับมาฮอดเทือนและนะ้วเนาะซึ่งเาฮามาฮอดเทือนกะแบบมืดเลย่ะนะซึ่งเฮากับซีมาบอกเลยว่าเอฟซีเจบุลผู้น,นันชื่อว่าจางังไดคือเอฟซีเจบุลผู้น,นันก็นคอือชื่อว่าฮ <c oughs> อชื่อว่า เบาพี่พัดพงเนาะคือเพผืนยู่ร้อยเอดรียกว่าซืู้รินเพิ่นก็เรียกว่ามาสตรงนี้ใช่ไนี่คือเงินจำนวนหนึ่งสองสามสี่อ่าคือจำนวนห้าพันบาทเท่ากับเอามาแล้วเนาะเผืนฮักเอาค่ะทำเนียมอยู่ หนึ่งร้อยบาทเพราะว่าพันหนึ่งเพิ่นหักอยู่ยี่สิบบาทนะและเฮาเอาเงินเฮาเองจ่ายคือห้าสิบห้าสิบพันกีบและเพิ่นบอกมาว่าให้เมทาวพร้อมให้แบงให้เมทาวพร้อมแต่เพิ่นไม่ได้บอกจำนวนเนาะแต่เฮากับมเมทาวเมทาวก็คือแม่ของสาวโนก,กันแหละแบบเพิ่นเอินแม่สาวกว่ามเมทาอะนะประมาณนั้นและเท่ากับที่ให้เพิ่อนอยู่พัน พันบาทเด็ดเหลืออยู่สามพันเก้าร้อยเนาะด้วยสี่พันก็ได้เพราะว่าเขาเอาเงินเขาออกแล้วค่ะฮะเด็ดมันสิตกเป็นเงินกีบอยู่ที่วยสี่พันนี้เนาะตกเป็นเงินกีบอยู่อันสองอันสองอันเก็บเพ็่คน่าให้เขาเฮ็ดขนมเนาะเฮ็ดขนมไปแจกให้แก่นคนยากไร้ด้วยวันครูท้าผู้กแก่แถวบ้านเละ ขนมของเฮ้าเขากระเทดกล่องหนึ่งสิบพันกีบและมันตกอยู่สองร้อยกล่องเนาะในจำนวนเงินสี่พันบาทนี่ก็คือตกอยู่สองร้อยกล่องและเฮ้าสีเฮดเจกในวันที่ซาวสาวเวนะเนาะพาตรงกับมูลเกิดของเฮาเลยก็ถือแบบเป็นบุญเลยนะแบบเข้ากัเฮ็ดขนมไปแจกลวกันะ เ็ดบุญในมือวันเกิดเลยนะกะคนที่อุนอ่นหุ่นซอยครับก็คือบ่าวพิพัฒน์โพงเนาะก็ถือว่าอิ่มทั้งกายอิ่มทั้งบุญแล้วก็อิ่มทั้งใจส่วนเงินหนึ่งพันตัวนี้แม่เขายังไปหานขายเลขอยู่เนาะคนยังบุทันมาเดี๋ยวคือตอนนี้แม่ของเขากลับมาแล้วเนาะ <c oughs> สิเด, <c oughs> ด๊อกยังเอสบายดีจ้ <c oughs> ะ, <c oughs> ะแม่ของเขามาแล้ <c oughs> วแต่บ่ายโฟกัสเอฟซีเดอคือเนาะคือเอฟซีเพิ่ร์ลว้า เงินที่ฝากมากนี่ก็คือแบเพันธ์าให้เมทาวะแบ่งให้เมทาวะเพิ่มหมอะแล้วแต่สีให้นะก็คือเท้าสีให้แมอยอ่ยุันบา FC เอาห้เดอร์ซื้อซื้อซื้อพี่วันบ่าวพิพัฒพงศ์เลาะบ่าว็เอยเอเพ่วันเออจะมาเป็นเมทาวะนะเด้อลูกเด้อให้อยู่ดีไม่แห้งหาปันหาคำกับไ้ไดให้โซห้มานเด้อบานนี่ อให้ถืงเลขก็ไายเลขกันถือเลขก็ดีไปใส่กามีแต่คนหักคนหอมคนหักคนแพงเด้อลูกเด้อผัดเด้อพี่ผัดพงเด้อเดือดแถวผัดพงเด้อเอากระเม็นไปตันเฮาพี่ผัดพงจะเพื่อนอายุน้อยกว่าเทาน้อยเพื่อนเพื่นแม่เฮาเป็นแม่เท้าเลยคล้ายๆแบบนี้ฮะเนี่ยควายลาแบบบ้านใ่หาเดินหาคำกะให้ได้เด้อให้ลงตะคุ่มกันคุ่มคำเด้อบาดนีดเด้อ นีน่คือเม่นั่งนกนี่วนกันแต่นี้น่าครการสีเอาไปรลกเป็นเงินกีบคือสีเป็นแยกแลยกัสีมาซื้อขนมแหละกับเข้ากับเมย์แหละกับหาผู้แบบมาใสะเฮ็ดขนมไปแจกการตกอยู่ประมาณสองสองร้อยกล่องเนาะเพราะว่าเ้าเฮ็ดกล่งองใหญ่ให้ได้กล่องสิบพันนะเพราะว่าน้อยกล่องก็เท่าหนึ่งล้าน แต่ข้าวซีเจ็ดยู่สิบงเที่ยวก็คือเข้าสซีเจ็ดไม่วันพุดนี่ะวัดพระฮัทซึ่งวันพุดก็ถือก็ไม่เป็นวันเกิดของเข้าวนะวันที่สาวเอ็ดเดือนสิบสองปียังยังพันนรกก็ชินฮาวันเกิดของข้าวและที่นี้ก็ถือกับวันพุดแต่ข้ากระเศแจยดไม่มีวันเกิดเท้าเลยแต่ก็อีวันหนึ่งก็คือวันพระฮัทเดี๋ยวมาลองดุลกันว่าวันพระฮัทนะข้าวซีปเจ็คือใส่ส่วนวัน พูดถเท้าสีหาแจยให้อันพูดทึาผู้เก็ตแล้วก็ต้นยากไรแถวบ้านเท้าแล้วก็เสีให้คนแถวบ้านแถวคุ้มเห้กินเนาะเซิ่์งเท้ากัน <c oughs> ขอบใจบ่าพี่พัดพงศ์หลายเดอ้อที่แบบสอดอุ่นุนเท้าฮะนาแล้วกันแบบเป็นกันตัใจให้เท้าทุกๆคลิปเท้ากับภูเก็ตชิวแบจังใด <c oughs> ตื่นใจตื่นตานใจให้ฮะนะแบบบอกเคยมีเลยแม่ว่าอันเอฟซีฝากเงินมาอุนอ่นนุนซื้อขนมเร่องอะไ อีหยังซอยเฮาหั่นนะเฮาก็ตู้สึกแบบดีใจหลายหั่นนะ,อะบอกมาถูกเลยแม่เด้อสั่งอะได๋ไไไไดีใจคือกันเลยบ่ <c oughs> เคยได้เในในในงจักเทื่อแล้วกันเฮาก็ดีใจไปว่าเฮาก็เป็นสะพานบุญนะนะด้วาแบบคือเฮ็ดขนมเฮาเป็นผู้เฮ็ดเนาะเพิ่นก็นคือเป็นผู้นลงทุนนะ,ะนะแบบลงทุนซื้อขนมแล้วเฮาก็เป็นคนเฮ็ดแล้วเฮาไปข้น,นแจกเฮาไปแจกแล้วกัน กอาบุญต้องกันเนาะแม่แมเห็ดบุญพวมชาติอีกอย่างประมาณนั้นนะนะลูกก็ได้คือกันแม่ก็ได้คือกันแล้วก็ลูกสาวก็ได้คือกันบุญได้ได้ทั้งเท่าแล้วก็ได้ทั้งอันว่าแบบพิพัฒน์พททงเนาะหรือว่าบ่าวมาร์กเดี๋ยวให้เพิ่นรอส้มคลิปเด้อวา่าเทาสีไปแจกคือไสเน่สำหรับคลิปนี้กันขอบใจเพื่อน,นหลายๆขอบใจหลายเด้อนะขอบใจหมเอาเทนานั้นขอบใจหลายเด้อลูกเด้อ เออให้ซื้อไขายราบอาย่ดีไม่แห้งเด้อเอาหาเงินหาคำกับห้ได้ลูกสาวก็บวกคอใจเด้อลูกเด้อให้เป็นลูกขื่แห้งดีเด้อลูกเขื่อบอลบอลเอสด้วยคือเหมือนเราเกิดเกินนะเพื่อนบุกูเก็ตนะเพื่อนสีมาวันฉันเทาทาลรอบลุ้นกันเราเพื่อนสีมาถือบ่อกนะรับชื่นนี้กันายบายเด้อขอบใจเพื่อนไดหลายไม่เท่าไม่เท่าบ๊ายบาย